เรื่องโกหกที่นักขายโดนหลอกโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์อันดับแรกเลยครับ นักขายจะต้องเป็นคนพูดเก่ง ที่จริงนักขายไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง นักขายต้องฟังหาความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย แล้วพูดเพื่อตอบปัญหาของกลุ่มเป้าหมายที่มีข้อสงสัยเท่านั้นเอง การที่พูดจ้อพูดเก่งพูดมาก ไม่ใช่คุณสมบัติของนักขายที่ดี เขาจะบอกว่าไอ้นี่ขี้โม้ไอ้นี่อวดโอ้ไอ้นี่อวดอ้าง ไอ้นี่พูดไปเรื่อย จนกระทั่งบางครั้งอะครับ ท่านพูดมากจนกระทั่งลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมาย ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจซื้ออะไร บางครั้งมันก็มากเกินไป มันก็ทำให้ท่านเองเสียเวลาและเสียโอกาสในการปิดการขายเอง อันดับที่สองนักขายต้องพูดโกหกเก่ง มิฉะนั้นขายของไม่ได้ อันนี้เป็นแค่มุมมองของคนทั่วไปที่เขามองนักขายว่าจะต้องโกหกกระล่อนปิ้นป้อนตอแหล แต่ที่จริงแล้วครับ นักขายไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเลย แล้วที่จริงนักขายครับ จะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวสินค้าและบริการของตัวเองว่าเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม เมื่อลูกค้าใช้ไปแล้วจะเกิดความคุ้มค่าสูงสุด นั่นแหละครับ เอาความจริงให้กับลูกค้า เอาข้อเท็จจริงสื่อสารกับเขา แล้วเขาจะซื้อสินค้าท่าน โดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย ที่ผ่านมาท่านยังขายไม่ได้ เพราะอะไร ตัวท่านเองยังไม่มีความเชื่อมั่นในสินค้าและบริการของท่านมากพอ แต่ถ้าเกิดท่านมีความเชื่อมั่นมากพอแล้ว ท่านสามารถที่จะพูดแต่ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการในสินค้าที่ท่านมี นั่นแหละครับ สุดยอดของนักการขาย อันดับที่สาม สินค้าของคุณแพง อันนี้ก็คงไม่ใช่ คุณต้องดูนะครับว่าสินค้าแพงไม่มีในโลก คุณเคยเห็นกระเป๋าใบละยี่สิบบาทไหมครับ ใส่ของ ใส่เอกสาร ใส่ผักผลไม้ ซื้อของอะไรใส่ได้หมดเหมือนกัน แล้วกระเป๋าใบละยี่สิบล้านมีไหมครับ มี ก็ใส่ของได้เช่นเดียวกัน แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหน คุณจะสร้างมูลค่า คุณจะสร้างความต้องการให้กับสินค้านั้นได้อย่างไร มันขึ้นอยู่ที่ตัวท่านแหละครับว่าจะสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเอง จะสร้างสินค้าให้กับสินค้าและบริการของคุณอย่างไร ให้เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เท่านั้นเอง แล้วคุณจะกำหนดราคาอย่างไรก็ได้ สมเหตุและสมผลตามกลุ่มของลูกค้าที่จะมีกำลังซื้อ ที่ท่านตั้งเป้าเอาไว้ เท่านั้นเอง ลองดูนะครับว่าจริงๆแล้วนักขายจริงใจสื่อสารตรงๆ แล้วก็ตรงไปตรงมา ก็สามารถเป็นนักขายมืออาชีพได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ